คุณก็วาดบนเล็บเราดิคุณก็วาดบนเล็บเราดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง The Moment ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction WxY
WXY EP 2 ค่ะ
Ep 2 ค่ะ
ของหยิ่นวอร์เนาะเป็นแขกรับเชิญใน
ใช่
EP 2 เช่นกัน EP 1 ได้ react ไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูพร้อมพวกเราหรือว่าอยากดูพร้อมพวกเราก็ไปดูย้อนได้ โอเค งั้นก็พวกเราไป react EP 2 กันเลยไป
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ W X
X Y ครับผม
เฮ้ยน่ารัก
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
ไม่รู้
เอ้า
เราอยู่ที่ร้าน
ทิ้ง
แบนดี้
อะไรกันครับเนี่ย
ร้าน Pink in your area แต่ไม่มี
อาริยะ
in นะ Pink area
มึงกูเกลียดการแบบ
วันนี้เราจะมาลองทำเล็บดูนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์แล้วเราสองคนเนี่ยไม่เคยทำเล็บมาก่อนเลย
อุ้ย
ก่อนจะทำเล็บอะตัดเล็บก่อนไหม
เอ้ยจับมือ
ขนาดนี้
โมเมนต์
ไม่เคย
ผมตัดเล็บยังขี้เกียจเลยครับ
ตัดเล็บครั้งล่าสุดตอนไหน ไม่รู้อะฉีกเอาอย่างเดียว
ช่วย
เนี่ย
เกินไป
เราคอเดียวกัน
มันเป็น
จริงเหรอฉีกเลยเหรอ
อวัยวะส่วนที่
ผู้ชาย hardcore ไง
เหมือนเราไม่ได้ ให้ความสำคัญมันว่า
ไม่จริงมึงก็เคยฉีก
ร้าน
เออฉีกเลย
ทำเล็บหรอ
ผู้ชายไม่ค่อยนี่ไง
เขาว่าเข้าแล้วออกยาก
แต่การ paint เล็บเฉยๆเนี่ยมันธรรมดาไปนะครับ เพราะว่ารายการระดับ WX
Why
Y
อะไรกันครับเนี่ย
ระดับรายการ W X Y ของเรานะครับ
ทั้งที
เราก็ต้องมีอะไรมาแข่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแข่งกัน paint เล็บนะครับ ว่าใครจะ
อ๋อ
มีความสามารถด้านการ paint เล็บมากกว่ากันครับผม
พี่บอกก็ต้องชนะปะจบสถาปัตย์อะ
เออว่ะ
<laughs>
คือแต่ก็ไม่แน่หรอก
เอ้ยใช่ใช่ใช่
ในที่แคบ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้ว
งั้นเราไป
ลุยเลยดีกว่า
ลุยเลยดีกว่าครับ
พี่วอแบบมีความ art ในตัวอะไรอย่างเงี้ย
ๆร้านแต่ร้านของดาราคนหนึ่งเลย
ใครจะ paint ให้ใครก่อนเพื่อเรียนรู้ศิลปะเป่ายิงฉุบ
หนึ่งสอง
อุ้ย
นี่
แพ้บ่อยจัง
แพ้ตลอด
เชิญครับไม่ครับที่ต้องทำอะไร
แพ้บ่อยจังวะเอ้ย
ตีหัวไว้
ตึงโป๊ะ
ขอมีเดียมแร
<laughs>
เริ่มเลยครับ
เผาเหรอ
โอ้ย
จะเผา
อุ้ยอ่ะ อย่าตัดนิ้วน้อง
อันดับแรกตัดเล็บก่อนค่ะเขาบอก ใช่ อุ้ยผมยังไม่เกิดมายังไม่เคยตัดเล็บให้คนอื่นเลยนะ
อุ้ย
เพราะตัวเองก็ไม่เคยเหมือนกัน
เอา ไม่เคยตัดเล็บให้ตัวเองอะ อุ้ยสงสารพี่บออะ
อุ้ยผ่านแล้วได้แล้ว ได้แล้ว
อ๋ออันนี้ตอบโจทย์
ดีแล้ว ดีแล้วแค่นี้แหละ
ไอ้บ้าเอ้ย
เป็นแค่นี้
เฮ้ยมันสวยอยู่นะ
นี่ไง
นี่เขาแฝงความหมายด้วยนะ การเลอะออกมานอกรอบนอก
มันมีความหมาย
ผมเชื่อว่าเขาตั้งใจแล้วมันมีความหมายแอบแฝงเป็นในเชิงนามธรรม
ตั้งใจอยู่แล้วหัว
ร้านของแอร์
ใครเขาจะเป็นสับเพ่าทำเลอะทั้งหมดทั้งมวลมันมี ข้างบนมันมี
ผมไม่อยากจะล้างออกเอาจริงๆ เดี๋ยวพี่ช่วยล้าง
พี่วอ พี่วอเก่งหินน่ะ
จะหลับแล้วเว้ย
กูจะมาทำอะไรดีวะ
คิดนะ
ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตตัดเล็บคุณก่อนนะครับ ก็จริงครับแต่ว่างานผมมันปล่อยไว้ไม่ได้มันต้องเย็บเดี๋ยวขอไม้บรรทัดหน่อย
โอ้โห พ่อเนียบกันไปแหละ
โอเคครับ
อ๋อจะเข้าเนื้อแล้ว ทิมทำ
โอ้โห อุ๊ยพี่วอน่ารักอ่ะ
ชอบอ่ะชอบการดูแลเล็บอย่างเงี้ย
งานศิลปะที่ผมทำเนี่ย
ใช่ปะ
เขิน
คุณต้องหลับตา คุณจะเห็นกระบวนการทำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะไปแบบพูดกับคนอื่นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณหลับตาครับ
แต่เสียงพี่บอก
ผมให้เกียรติ
เสียง
คือคุณก็จะรู้สึกแบบ
เอ้า
หนักๆนิดนึงแต่จริงๆแล้วอ่ะคือผม ว่าทำแหละจริงๆผมใช้ฝีมือผมนี้
เหี้ยเขินเลย
คุณลืมตา
คนเกลียดเลย
นิ้วหาย
ทำไมนิ้วหายอ่ะ ไหนดูคุณดูโชว์ผลงาน อ่ะคุณชอบอะไร
เป็นนางพญาเลย
ติดยังเบี้ยวเลย
อย่าแกล้งพี่วอ
ก็ต้องชอบแล้วแหละแหม
อืม
เมื่อกี้นะครับเป็นแค่การซ้อมครั้งต่อไปเนี่ยมันคือของจริงครับคือการแข่งขันจริงลูกค้าจริงๆนะครับผมแล้วผมก็ไม่ได้ซ้อมเลย
ลูกค้า
ให้ผมแกล้งแล้วผมก็ไม่ได้มีโอกาสซ้อมกับเล็บเลยอ่ะ
เออไม่ได้ซ้อม
อุ้ย
หนาวหนาว
ผมถึงคอเลยเหรอ
หนาวแหละ
อ่ะครับวันนี้มาทำลายอะไรดีครับ
ขอเป็นธีมเกี่ยวกับความรักแล้วกันค่ะ
เอ้ยเกี่ยว
นี่ว่าด้วยเรื่องความรักผมไม่เคยแพ้ใครนะ
คุณแพ้คุณครับคุณแพ้คุณ
อุ้ย
เฮ้ย
ตายหาแล้ว
เขินว่ะ
ต้อง create แข่งกันนะคะว่าคุณจะ
จิกหมอน
create ความรักของคุณออกมาเป็นยังไง โดยคุณลูกค้าจะเป็นคนตัดสินใจว่าชอบฝั่งไหนมากที่สุด
ดู
อืม
คอนเซ็ปท์ความรักของผมนะครับมันเป็นพลังงานบางอย่างที่แบบมันอยู่เหนือ
น่ายิน สัมผัสไม่ได้
การควบคุมของมนุษย์นะครับ
มีคอนเซปต์ดีอ่ะ
ถ้าเกิดผมขอให้เริ่มใหม่อีกรอบนึงได้ไหมฮะ
คุณพูดอะไร
แกงพี่วอ
ความรักสำหรับผมนะครับมันไม่ใช่ความลับไงถ้าสมมติว่าจะรักอะไรยังไงก็ไม่ต้องปิด
อะ
แล้วกัน
ลอง
ใช่ใช่เหมือนเพลงต้องปิด
ยาย่าบล็อกไอจีแล้ว
ไม่แรง มาไปเริ่มค่ะ
ขออนุญาตครับ
อุ้ย
ตั้งใจความรักสีดำเลยเหรอลูก โบรักสีดำ
เอ้ย วอรักสีดำตลอด
ของคุณลูกค้าเขาทำยากไหมคะคุณวอ
ไม่ครับคือเป็นเล็บที่ง่ายที่สุดที่ผมเคยทำมาเลยครับ
เล็บแรก
เพราะผมว่าเป็นเล็บแรกครับ
แต่ว่าลักษณะของ คุณสองคนก็ดูเหมือนจะใจตรงกันนะคะ ที่ทำออกมาเป็นสีดำงงมากค่ะอันนี้คือยังไงคะ
เออ
เขาก๊อปปี้ผมเลือกก่อน เขาก๊อปผม
ใช่ครับใช่
เนี่ยคนจริง
คุณไม่เถียงเลยคะ
ไม่เพื่อที่จะให้เล็บของคุณผู้หญิงเนี่ยไปใน
ลอกคือลอก
ทางเดียว
ทิศทางที่เดียวกัน
อาจจะยังไม่ให้ขออีกรอบนะครับ
ผมก็เลยต้องยอมเลือกสีดำไหม
อ๋อ
ใช่คือผมคำนึงถึงองค์ประกอบของศิลป์
ความรักสีดำ
นี่สถาปัตย์ไงต้องให้เขานิดนึงนะความสวยความงาม ศิลปะ อุ้ย
เอาละค่ะคุณลูกค้าตอนรู้สึกว่า
เป็นไรอ่ะ
เป็นไรคะ
ผมทำงานศิลปะมันยังอินอยู่ครับ
อาจารย์เฉลิมใจปะเนี่ย
งง
งง
ความงง
เอาแหละและขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนที่คุณจะต้อง present ให้ลูกค้าฟังแล้วว่าคอนเซ็ปต์ความรัก
มีเหมือนเขียนว่าวอกับเขียนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ที่คุณ paint มันเป็นยังไงงั้น
W A R
ว่า
คุณลูกค้ารบกวนโชว์ผลงานหน่อยค่ะของคุณวอค่ะ
อุ้ย
เลอะเลยนะ
อย่างที่บอกไปครับคอนเซปต์ของผมคือความรักมันเหมือนเป็นสัญชาตญาณที่เราควบคุมไม่ได้ของสิ่งมีชีวิตนะครับ
ยานอวกาศเหรอ
ก็คือความรักเป็นสิ่งเดียวที่มันจะไปทุกที่แม้ว่ามันจะอยู่ สุดอวกาศผมก็เลยให้ตีความว่าเนี่ยมันเป็นจุดกำเนิดจักรวาลแล้วกว่ามันคือความว่างเปล่า
อุ้
จนมีสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับก่อตัวขึ้นมาเป็นแค่ก้อนหินก้อนหนึ่งความรักมันหล่อหลอมเนี่ยอันนี้คือสิ่งมีชีวิต
ย
แม่ลูกคู่แรกก่อนจากก้อนหินก้อน
โอ้โ
เหนื่อย
แรกที่มันไร้ชีวิตชีวากลาย
ห
ฟังแล้วเหนื่อยมาก
เริ่มมีชีวิตขึ้นมาครับ
นี่แต่เขามีคอนเซปต์นะ
แล้วมันก็เลยหล่อหลอมกันขึ้นมาเรื่อยๆครับ มันมีขนาดใหญ่ขึ้นจนเป็นหัวใจก็คือตัวแทนของความรักนะครับ
อุ้ย
แล้วสุดท้ายมันล้
เก๋
ล้นออกมา
นออกมาจากจักรวาลผมเลยให้คอนเซปต์ว่าถ้าเกิดเรามีจักรวาลคู่ขนานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ความรักมันจะไปได้ทุกที่กับเรา
อุ้ยคอนเซปต์ดังดี
เป็นไงบ้างคะฟังแล้วแบบสบายใจมีความหมายลึกซึ้งต่อไปค่ะเป็นของคุณวอเอ้ยเป็นของคุณ
คอนเซปต์นางดีนะ
คุณเขียนกันตา
คอนเซ็ปต์ของผมนะครับถ้าความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดและนี่คือหนึ่งในบุคคลที่ผมรักครับ
ตาเล็บที่ล้นออกมา
อะไรอ่ะ คืออ่านซิ
อุ้ยแกเขาบอกรักกัน
โมเมนต์ไปอีก
ชื่ออะไรคะ
ใช่ครับ
อุ้ย
เนี่ยแหละแกที่เขาว่าทีมหยิ่นชอบ
เสี่ยวอ่ะ
เสี่ยวอ่ะใช่กูชอบ
ก่อน
เขียนชื่อของคนคนนี้คะ
เสี่ยวอ่ะ
วิมันคือความรักไง
ไม่แต่เขาเขียนให้ผมไงแต่ว่าเขาเขียนลงบนมือคุณนะ
อ้าว
บอกไงผมรักใครบอกไงผมรักใคร
และนี่คือการตัดสิน
กูเต็มเลยกูตายเออ
โอ้ my gosh
รางวัลผู้ที่เพ้นเล็บในคอนเซ็ปต์ความรักได้ดีที่สุดโดยลูกค้า
โอ้ my god เขินวะ
ผมบอกไงว่าผมรักใครผมบอกไงว่าผมรักใครผมบอกไงว่าผมรักใคร
ได้แก่
เอากูไปโทษ
และคนชนะได้แก่
วอแน่เลย
โอ้ย ฉัน ทีมงานคือบิวสุดอะ
สงสารตากล้องเนี่ยก่อนที่จะเล่น
สงสารตากล้อง
ของมีของมอบให้
ครับผม
โอ้ยไม่ได้
ว้าวถูกใจเลยครับผม ถูกใจมาก
ของรางวัล
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเขาดูแบบพรรณนาโวหารเก่ง
โวหาร
เอาแผลเก่งเอาแผลเก่ง
ภาษาไทย คะแนน
ไม่เขามีความหมายลึกซึ้ง
บอกรักใครบนเล็บเราอย่างเงี้ยไม่ได้เปล่า
คุณก็วาดบนเล็บเราดิคุณก็วาดบนเล็บเราดิ
เธอทำออกมาได้ถูกต้อง
ลูกค้าไม่ควรอยู่ตรงนี้เลย
เออ เหมือนเป็นพยานรักของเขาสองคน
รู้สึกว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจ
เข้าใจกัน
ปลาบปลื้มมากครับผม
มันมีความหมาย
มีความหมายซึ่งผมแบบรังสรรค์ด้วยชีวิตจิตใจของผมเข้าไปนะ
แล้วคุณหยิ่นรู้สึกไงที่คุณแพ้ยอมรับไหม
ผมแพ้เสมอ
ก็เข้าใจได้ถึงแม้ว่าผมจะทำตรงคอนเซ็ปต์ก็ตามนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็แพ้มาตลอดเลย
อุ้ย พี่เขาเขินจริงอะมึงเชื่อกูดิ
เดี๋ยว
เขาเขินจริงอะ
สนุกไหม
สุดยอดมากนะครับถึงว่า ก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วแหละที่ผมชนะไปฝึกมาใหม่นะไอ้น้อง
ไอ้หนู
ก็เก็บแชมป์เอาไว้แชมป์มันหล่นง่าย
ตบด้วยอะไร
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
มีของปลอบใจมาให้เราเตรียมมาให้เรา
อันนี้มันเหมือนจะเป็นหมายังไงไม่รู้มันเริ่มใช่
ไปดูไหม
ไหนไหน
ตีแท็กปะ
โอ้ย
อะไรนี่คือเซอร์ไพรส์เหรอ บ้า
คือเอาตัวเองเป็นเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่อยากกินอะไรของหวานแน่ๆใช่ป่ะนี่เลยโดนัทจาก
นี่แหละ
เอาตัวเองมาเซอร์ไพรส์
โดนัทเดียวว่าคอแห้งนี่มีน้ำป่ะ
แกมันคิดดีไม่ได้เลยอะ
นี่เลย กาแฟ
ชอบเสียงพี่วอ
ดีแอนเดลูก้า
นี่ล่ะ
เลยเนี่ย
แต่ว่าอันเนี้ยมันได้มาฟรีไหมเหรอ
เอ้า
รู้ได้ไงวะ
ก็เป็น dtac Platinum Blue Member ไงก็เป็นอยู่เหมือนกันรู้เลยนะพวกนี้ไม่เสียเงินสักบาท
โบ๊ะค่ะ
แต่ว่าถึงได้มาฟรี
ชอบรักยิ้ม
ใจเอามาให้นะเพราะว่า dtac
เต็มใจเอามาให้นะ
Platinum Blue Member เนี่ยให้สิทธิพิเศษที่คัดสรรมาให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา
อ่ะไหนมันมีอะไรบ้างไหนพูดมาให้หมดเลย
เป็นคำ
เป็นคำถามที่ดี
ตามมาเลย
ตามมาเลย
นี่เลย ไม่ใช่เขาให้ล้างรถฟรีครับแล้วก็มีบริการแบบส่วนลดมือถือและอุปกรณ์เสริมต่างๆอีกด้วยแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนแล้วก็มีที่สำคัญบริการผู้ช่วยส่วนตัวอีกด้วย
ถ้าผู้ช่วยส่วนตัวเนี่ยบอกเลยว่าไม่จำเป็นเพราะมีอยู่แล้ว
แนว ใครพี่บอลถามใครใครจะยอมเป็นผู้ช่วยมึงใครไม่ใช่สายตา อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจฉัน
ใครมันจะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ dtac นะครับที่มอบสิทธิพิเศษแบบนี้
เดี๋ยว
จะอ้วกแล้ว
ให้พวกเรานะครับ
ก็สำหรับใครที่เป็นสมาชิก dtac
จะอ้วกแล้ว
กูเขินจริง
Platinum Blue Member ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางร้าน Pink Ariel
อาร์
ด้วยนะฮะ
หยิ่นเป็นไรลิ้นเป็นไรลูก
อย่าลืมนะครับติดตามรายการ WXY นะครับทุกวันที่
ลิ้นเป็นอะไรลิ้นเปรี้ยเหรอ
1 และวันที่ 16
ผ่านทาง Facebook นะครับลูกี้แล้วก็ YouTube Channel นะครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ได้เลย
มาหมดละลิ้นเปรี้ยแล้วเนี่ย
ลิ้นเปรี้ย
วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โอเค บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า เอ้ยเขาป้อนขนมให้กันด้วยแก
เขินโอ้ย
เอาละค่ะทุกคนก็หลังจากที่เราไปประจนภัยใน EP 2 กันมานะคะ
อีสอง
คือเรารู้สึกว่า EP แรกเนี่ย
หมดครึ่งแล้ว
EP แรกว่าน้ำตาลจืดเลยนะ EP 2คือน้ำตาลไม่มีรสแล้วจริงน้ำตาลไม่มีรสแล้วเกินมากอันนี้คือเขาแข่ง
เออ
paint เล็บหรอหรือว่าแข่ง paint รัก
เออ หรือเขาโดนบีบมาเพื่อให้แบบว่าอัดนี้เยอะๆวะอัดจนกูจะอ้วกเลย
คือฉันแบบมัน real ไปอะแก
<laughs> จริงๆยอมมากอ่ะ
มัน real มากถ้าถามว่าฉันชอบอันไหนมากที่สุดในรายการนี้นะแกถ้าแกสังเกตดีๆนะมันจะเป็นจังหวะที่
เออ
<coughs> พี่วออ่ะบอกกับหยิ่นว่าแบบเดี๋ยวตบเลยเดี๋ยวตบปากเลยที่แบบว่าพูดอะไรสักอย่างอ่ะบอกว่าเดี๋ยวตบปากเลย
เออ เออเออ เออ แล้วตบปากด้วยอะไร
แล้วตอนที่ยกมือปลอมขึ้นอ่ะหยิ่นอ่ะคือเหมือนแบบเขาพังงกหลบไงเพราะว่าแบบกลัวจะโดนตบจริงๆใช่ป่ะแต่พอทีมงานอ่ะทักว่าแบบอ้าวแล้วจะตบด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่วอก็เอามือปลอมมาคือดันหน้าตัวเองไปถ้าสังเกตดีๆหยิ่นไม่หลบนะจ๊ะเอ้ยหยิ่น
เออ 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 <laughs> หยินสู้หยินสู้
สู้แบบเฮ้ยถ้าเธอจะจูบฉันฉันสู้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกสายตาแบบ
เออ ดีนะ
สายตาแบบฉันพร้อมสู้เธอ
อ๋อแต่ถ้าถามว่า
ฉันฟิน
ฉากที่ชอบในตัว EP นะเราชอบฉากที่หยิ่นอะบอกรักบอกรักโคตรตรงอะแต่ก็รู้สึกว่าเขาขี้เกียจเพ้นมือมาแล้วเขาก็เลยเขียนเป็นตัวอักษรเพราะตัวอักษรมันเขียนง่ายกว่าอันนี้เดาความคิดเขานะก็เลยเขียนเป็นวอเพราะไม่มีชื่อใครละมันจะได้โยนไปไทม์ไลน์เรื่องของความรักของหยิ่นวอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วกูก็เลยแบบว่าแต่กูเขินจริงการเขียนชื่อตรงนั้นอะแต่เขียนชื่อบนมือของลูกค้าคืออะไรวะอันนี้ควรไปเขียนชื่อของมือของวอไหมอะไรอย่างงี้
ใช่ นี่ไงพี่บอกก็เลยบอกว่าไงเห็นบนมือเราดีเราใช้คำว่าเราอะแกเห็นบนมือเราดีอุ้ยแล้วเสียงสองเสียงสามกูตายอุ้ยแต่ว่าชอบอย่างหนึ่งตรงที่พี่วออะเขาแบบ
เขียน เออ เขิ น อืม
ที่เขาแบบมีเรื่องราวของ paint เล็บอะเฮ้ยแกมันเก๋นะ
อืม ชอบพนาโวหารวะล่ะ
ใช่คือเขาคิดได้ไงแบบว่างเปล่าเริ่มมีจุดเริ่มเป็นแม่ลูกเริ่มเป็นหัวใจแล้วก็
แล้วก็ล้นออกมา
ล้นออกมาอุ้ยแบบสุดยอดไม่เสียแรงที่เรียนสถาปัตย์มาจริงๆโอเคก็
ศิลปะ ศิลปะสุด
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา The Moment ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามคลิปต้นฉบับด้วยนะคะหรือถ้าอยากจะมาดูพร้อมเราก็มาดูคลิปนี้เนาะแล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะ พูดคุยกับเราว่าเราชื่นชอบอะไรใน EP นี้บ้างหรือว่า EP ที่แล้วก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะจ๊ะ
ใช่โอเคก็วันนี้เราวันนี้หมดแค่นี้เราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย